โอ้ยทุกคนซื้ออันนี้มาด้วย แต่ว่ามันละลาย มันละลายแล้ว คิดว่าทุกคนคิดว่ามันคืออะไร คือเห็นมันเป็นแบบว่า something เคลือบน้ำตาลใช่ไหมคะ เราก็แล้วมันเหลืออันเดียวเหลือชิ้นเดียวเลย เราก็หยิบมาเลยค่ะ แล้วเราก็พิจารณาว่ามันไม่ใช่สตรอเบอรี่แน่นอนทุกคน <laughs> คิดว่ามันน่าจะเป็นองุ่นบ๊วยเคลือบน้ำตาลไม่ฉันไม่ชอบกินบ๊วย คิดว่ามันน่าจะเป็นองุ่นนะทุกคน สัญชาตญาณเราไม่น่าจะผิดนะฮะ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ เพราะว่ามันหมด มันหมด มันหมด มันจะหมดวันแล้วไง เพราะว่าไปซื้อตอนที่เขาจะปิดแล้วไง ปึ๊บ ทุกคนดู เราจะดึงมันขึ้นมา มันขึ้นมาแต่ไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะเอ๊ะมันเหนียวติดถุงอะน่ากลัวไหม เหมือนแบบองุ่นอาบยาพิษ ลองชิมสิจ๊ะ <laughs> อร่อยมากเลยทุกคนถึงหน้าตามันจะดูเละเทะแต่มันอร่อยมากเลย ไอเลิฟถังหูลู่ที่สุดเลยอ่ะ องุ่นจริงเหรอไม่ใหญ่จังใช่มันคือองุ่นทุกคน ฉันสัมผัสได้ถึงมันกำลังไหลลงมือฉัน หมายนะมือฉันกำลังจะเป็นสีแดง เหมือนกินลูกชิ้น แต่ว่าสองชิ้นสุดท้ายมันน้ำตาลมันไม่ไม่อยู่แล้ว น้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันหยดแล้ว ซีนสยอง ซีนสยองขวัญ โร่ซีนสยองขวัญ สำหรับวันนี้ คนร้องพร้อมกันมา ขอขอบพระคุณยิ่งหน่วยใจจริงที่อนุนา สื่นจิต เป็นนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ